วันนี้เสนอตอนรางวัลผู้ชนะ
หลับจริงๆแล้วหลับไปรอบนึงแล้วนะครับทุกคน ก็มื้ออื่นสิไปเกี่ยวเขาอะค่ะก็เลยแบบง่วงนอน อันผีอะไรก็ไม่รู้ดูเอาเองนะคะมีทั้งดวงจันทร์ดวงดาวมีทั้งอะไรก็ไม่รู้สีปาถะนะคะ
มีผีเปาบุญจิ้นมาด้วยเหรอ
อัน ใช่ใช่ใช่
หลายหลายองค์ลงรวมในร่างนี้
พี่ จริงๆแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าหนูได้ขึ้นประกวดนะพี่นะ
คำนางปิดไว้
หนู หนูงงกับตัวเองมากเลยหนูไม่ตัวเองงงมาก
ผีง่วง
หนูไม่รู้เหมือนกัน หาแล้วก็หาไม่รู้หนูมาได้ยังไงหนูอยู่ตรงนี้เลยหนูหลับแล้วหนูเพิ่งตื่นขึ้นมาอีกนะ
อย่าลืมโหวตไว้ห้ากันนะคะ
Y5แล้วก็ Y5 Y5 โอ้อยู่ในละกล้องมองหากล้องไม่เจอ
ขอลิ้น มาใกล้ๆกล้องแล้วขอลิ้นด้วย กินตับ เยี่ยกินตับ
เลือด เลือด อีปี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 อีวีเก็บไลน์อีปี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 เก็บไลน์กันบักบังแปรแปรแปรปีปี
อันนี้เอาฮาฮาเอาฮากันเด้อ
หัว มึงดูแต่งหน้าแล้วไม่กล้าออกไปข้างนอกค่ะกลัวแม่ตกใจ
ชอบหลายไหมถ้าปูหนีบอีปิขออีกจักรอบได้บ่ คือไหม
อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที
อีก1 นาที
อีปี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 เก็บไลน์อีปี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 เตไอเก็บใจอันนี้เนี่ยทำไม่ได้
พี่เติร์ดบอกผีเอาย่อไอ้แยะ
ผีย่อย ยังมีเวลานั้นถามคำนางดีกว่าคำนางเคยไปเกาหลีเคยเห็นผีเกาหลีไหม
ไม่เคย
สวัสดีค่ะทุกคน คำนางพาทุกคนมาแกะกล่องรางวัลที่เพิ่งได้รับมาวันนี้เลยค่ะจริงกล่องรางวัลนี้นะคะ เป็นกล่องรางวัลที่ชนะการประกวดแต่งหน้าผีแล้วก็ แต่งชุดนะคะ เรามาดูของรางวัลกันเลยเนาะว่าของรางวัลเป็นยังไงบ้างนะคะ import มาจากขอนแก่นนะคะ นี่ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆนะคะ วันนี้เอง ซึ่งเราประกวดกันไปวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ เรามาดูของรางวัลกันเลย พี่เขาแบบซีลมาดีมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวคำนางคงจะแบบว่า <laughs> แกะออกมาแบบ ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ
มันจะยากจะง่ายก็อยู่ตอนแกะนี่แหละค่ะทุกคนเกิด นะ มาดูกันมาดูกันทำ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  มันคืออะไร มันคือทำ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 
นี่ไง นี่ค่ะทุกคน นี่เป็นของรางวัลที่ชนะการประกวด ในการประกวดแต่งหน้าผีแล้วก็แต่งกายนะคะ ในบ้าน นางฟ้าขี้เล่น PlayfulAngel เมื่อเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับของรางวัลนะ เป็นฮอบังคับของเล่นนะคะทุกคน ก็น่ารักบุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับของรางวัลนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลที่ได้รับในวันนั้นนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจคำนางด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย